น้องมาว่าชอบแกล้งมาก
จริงที่สุด
เฮ้ย
อย่าว่าแต่ปีเตอร์แพนทุกๆคนในกองก็โดนกันทั้งนั้นแหละค่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่เคยแกล้งน้องๆมันก็ตลกไงมันเพิ่งเข้ามาแล้วก็แบบบางทีก็ผิดคิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยพูดบทผิดเราก็แหย่เล่น เพราะว่ามันต้องเป็นแก๊งเพื่อนกันไง
อ๋อละลายพฤติกรรม
ใช่ละลายพฤติกรรมเพื่อ
แกล้งเขาจนเขา acting ผิดไปหมดเลย จนผู้กำกับงงว่านี่น้องเล่นอะไรของน้อง พี่โป๊ปเป็นเป็น acting coach ให้น้องค่ะ
ก็เราคิดว่าน้องเขาคงไม่ไม่ได้มาฟังเราหรอกเออ
แต่น้อง
มาทำจริงตามที่เราแบบอะไรอย่างเงี้ยก็
เขาไม่คิดว่าพี่โป๊ปจะอย่างนั้นไง
คนนี้ก็ต้องเล่นกับเราใกล้ชิดเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบสนิทกับเขาเนี่ยวิธีของการสนิทเรามันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแหย่น้อง
เรื่องนี้ confirm ครับ
ถ้าให้พี่โป๊ปพี่เบลเลือก
น่ารักแล้วก็เป็นตัวที่ให้พี่
มีพี่โป๊ปมันก็จะเหมือนจับปูใส่กระด้งอะก็จะคุยกันนู่นนี่นั่นเนี่ยจะเล่น
ๆในบทและนอกบท พี่ๆทุกคนจะมีความเอ็นดูแล้วผสมความหมั่นเคี้ยว ถ้าใครบางคนอาจจะยังไม่รู้ พอเข้า
มาใช่ไหมวิ่งเข้ามาปุ๊บว่าถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะ
พอแล้ว
รู้แล้วใช่ไหมเข้าตรงไหน
ถวายบังกะโลเฮ้ย
ตอนแรกๆก็เลยจะเป็นอะไรที่ตีกันเยอะมากว่าแบบ เฮ้ย คนนี้คือไม่ ชนะ
แรงลึก
แม่กาลเกต นี่เดินให้มันเป็นผู้เป็นคนหน่อย จะไปไหนหรือนั่น
ไป โอ๊ย
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ โอ้ อ้าว
เฮ้ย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 
ก็เลยพาไปที่ห้องนี่ โอ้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 เด็กไปที่ห้อง